สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่าสวัสดีช่วง เที่ยงนะครับ อยู่ที่ วัดบ้านหนองไสนะครับตำบลหนองนาคำจังหวัดอุดรธานีครับ เพิ่งมอดจอดถึงครับนะทีมงานเพิ่งมอดจอดถึงกันครับกำลังพักผ่อนครับอ่า นะครับสถานที่คือแคบแถวบูบัดนี้เป็นตะลงไหนบ่น้อบัดนี้ครับเพราะว่าวันที่เก้าที่สิบเป็นวันออกพรรษาเนาะครับเนาะ ทางวัดเพิ่นแจ้งว่าเพิ่นสิให้เขตตั้งเวทีแค่ บ่ใหญ่เด้ครับเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ด อ่าวิธีการอิหยังอะตักบาตรเทโวบ่ครับเออเพิ่นได้ว่า นี่ครับสถานที่แคบมาก จะลงเวทีได้บ่ครับ จะรอติดตามชมนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ทางอุดร อ่าครับผม ครั้งแรกที่เฮามาลงอยู่นี่ครับ แต่สี่ปีที่แล้วเคยมาลงอยู่ครับแต่เป็นลงสำนักงานของนกน้อย อุไรพรครับเอ่อ สำนักงานเสียงอีสานเนาะครับเนาะที่ผ่านมานี่มันผ่านเลยมาแล้วล่ะครับมาแรงเขามีการเปิดวงอ่าสาวน้อยเออเสียงอีสานเนาะครับเนาะนะครับแต่สมัยตะกี้สี่ปีที่แล้วเคยไปเล่นอยู่หั่นทำการแสดงอยู่หั่นปิดวิกหันโอ้คนหลายเติบครับ อ่าแต่ว่านี่ เพิ่นได้มาลงนี่วัดบ้านหนองไสว่าซั่น สถานที่ มีจำกัดครับสถานที่ บ่ใหญ่เลยครับแคบ สิลงเวทีใหญ่ได้บ่น้อบัดนี้ ทางวัด อาจารย์เพิ่นก็ว่า ให้แคบๆเนาะครับเนาะ ครับผมนี่ให้แคบๆนึงว่าซั่น อ่ะก็ได้ก็จังโทรติดต่อกับแพรวพราว แสงทอง พยานฟิแลนด์นะครับเนาะสิเอาจังได ว่าสิลงใหญ่หรือลงน้อยก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าสถานที่เฮา มันแคบเนาะครับเนาะนี่ครับ สถานที่เรา เติมปูนครับ แต่ว่าสถานที่มันแคบเนาะครับเนาะ ครับ
เครื่องเดียวนี้โยม
ครับ
เครื่องจักรเครื่องสางของมัน
จะจังคุยกันเนาะครับเพิ่นว่าสิว่าจังไดเนาะครับเนาะ อ่าเราติดตามชมพรุ่งนี้ครับสถานที่มันแคบเพิ่นสิจัดงาน ไอ้ ตักบาตรเทโวเนาะครับเนาะออกพรรษา ครับสถานที่เฮาแต่ว่ามันแคบเพิ่นว่า ให้จัด อาจจะลงบ่เต็มเนาะครับเนาะหรือจังไดก็จังคุยกับ วัดแพ้วเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิให้ลงส่ำใด พอถึงวันเฮาไปฮอดจอดถึงแล้ว แล้วจังโทรปรึกษาเพิ่น ตอนนี้ก็พักผ่อนก่อนจักคราว ผมครับอาจารย์เพิ่นมาบอกว่าให้เขตได้ส่ำนี้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นสิ เฮ็ด วิธี ตักบาตรเทโวเพิ่นฝั่งหนึ่งเพิ่นก็เหลือให้ฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะไว้ ให้จัดงานวันที่เก้า คือมื้ออื่นวันที่สิบเพิ่นสิตักบาตรเทโวครับ เพิ่นได้ว่าที่มันแคบเด้อนะลงได้บ่ล่ะก็ว่า อ้าวจิเฮาก็ต้องจังปรึกษากัน กับบอสว่าสิ ลงส่ำใดเนาะ <coughs> สำหรับพวกทีมงานเฮาแล้วแต่ครับให้ลงน้อยลงใหญ่ลงได้เบิดครับ ว่าแต่ความต้องการเอาแบบใดครับ แล้วแต่สถานที่ แล้วแต่หม้องจำเป็นเนาะครับเนาะเพราะว่าสถานที่มันอาจสิบ่อำนวยคือ ทุกหม้องทุกหม้องมันก็ต้องใหญ่เวทีเฮามันสามสิบเมตรครับลึกสิบสาม สิบสี่เมตรครับ หม้องจอดรถจอดลาอีกรถก็หลายคันขึ้นมา อ้าวก็รอติดตามชม ว่าสิเป็นจั่งใดสิลงแบบใด นะครับส่วนที่ ครับไปปรึกษาหารือกันอ่าเหลืออีกมื้อหนึ่งพุ่นน่ะมื้ออื่นพุ่นดอกจังสิเป็นมื้องานเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มา ทีมงานเฮาบ่ได้กลับบ้านครับ เพราะว่าเดินอยู่เมื่อคืนอยู่ขอนแก่น ขอนแก่นมันก็สิเดินทางไปอุบลก็สิไกลเติบเนาะครับเนาะเฮาก็ได้เลยมานี่ได้มาอุดรบ้านบ้านหนองไสเด้ เพราะว่าในวัดในว่าอาจมันก็มีห้องน้ำห้องในมีไฟฟ้าให้ใช้เนาะครับเนาะ อ่าอะไรเลยพากันเลยรถมาเลยเก็บของแล้วก็ เจ้ามาฮอดพี่เลยครับนะ ตอนนี้ก็นั่งพักผ่อน หย่อนใจกัน คันมาแรงคุย คุยได้โอเคว่าให้ลงหม้องนี้ สิแคบสิใหญ่ก็ต้องลงสิก็ทีมงานเราก็สิพากันลง เวทีมื้อแลงนี่เนาะครับเนาะอ่าเพราะว่าจะได้เอาของออกจากรถ ก็สิได้นอนในรถกัน เพราะว่าของก็เต็มรถเนาะครับเนาะคันขนออกตั้งเวทีแล้วก็สิได้บางคนก็นอนในใต้เวทีแหน่ผูกเปนอนแหน่บางคนก็นอนบนรถ อ่าบนรถมี หม้องนอนครับบ่แต่ขนของออกแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งเราก็สบาย คือมื้ออื่นก็บ่ต้องเฮ็ดหลายบ่ต้องตากแดดนะครับคือช่วงแลงๆเราก็เฮ็ดช่วงค่ำๆนะครับเฮ็ดช่วงค่ำ เอาแต่เวทีไว้หรือมื้ออื่นก็จั่งติดฉากติดเครื่องไฟติด ลงระบบเครื่องเสียงเนาะครับเนาะอ่ามันก็ดีไปก็ ทีมงานเราก็สิบ่ได้เมื่อยหลายเนาะครับซ้ำมีเวลา จั่งซี้ต่อไปหากมีเวลามีงานซุมื้อซุมื้อสิลำบากกว่านี้นะครับ อ่าช่วงนี้ถือว่างานมันเว้นมื้อเว้นมื้อเว้นสองมื้อก็ ก็มีโอกาสก็ได้ตั้งก่อนก็ดีไปก็สิบ่ได้เมื่อยหลายเนาะครับเนาะ อ่า นี่ครับมาบ้านนี้โอ้บ้านนี้บ้านใหญ่ครับบ้านบ้านหนองไสนี่ครับ ร้านค้าร้านขายเต็มรอบ รอบรอบวัดเลยครับโอ้ยทีมงานมักหลายแบบนี้ มีห้องน้ำให้ใช้มีไฟฟ้าให้ใช้มีร้านอาหารร้าน ค้าซื้อของอยากของกินครับเพราะว่ามันเป็นงานปิกนิกเนาะบ่แม่นงานเจ้าภาพงานปิกนิกเราก็ต้องหาซื้อกินเองเนาะครับเนาะ ครับ นะครับรอติดตามชมนะครับเด้อว่าสิเฮาสิลง เวที ใหญ่หรือสิเวทีน้อยอ่าก็รอติดตาม รอฟังบอสแพรวบอสบิ๊กก่อน หรือผู้จัดการนิลุยครับผมอ่าว่าสิสั่งการมาแนวไรสั่งมาแบบไรทีมงานก็จัดให้ตามที่เพิ่นบอกเพิ่นสั่งนะครับ อ่าเฮ็ดได้เบิดน้อยใหญ่แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่สถานที่เนาะครับเนาะอ่ารอติดตามชมครับผม อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ